Yeah. Though they might go right into
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจ๊ะเอ๋นะคะ จ๊ะเอ๋ฟอร์ดพระประแดงค่ะ วันนี้นะคะจ๊ะเอ๋จะมารีวิวนะคะ รถที่อยู่ทางด้านหน้านี้นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น Ranger Sport นะคะ 4 ประตูเกียร์ออโต้ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ค่ะ ให้กำลังแรงม้ามาที่ 170 แรงม้า แรงบิดให้มาถึง 405 นิวตันเมตรนะคะ รุ่นนี้นะคะต้องบอกว่ามีการตกแต่งแบบพิเศษนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจ๊ะเอ๋พามาชมนะคะว่าเราได้ทำการแปลงและเปลี่ยนอะไรให้กับรุ่นนี้บ้างนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะที่เราเปลี่ยนให้ลูกค้านะคะก็คือเป็นในเรื่องของตัวชุดด้านหน้านะคะ ที่เป็นกระจังหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าแบบใหม่ที่เป็นของชุดแต่งของ Victor นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าแบบว่าอยากจะได้กระจังหน้าแบบนี้ก็สามารถแจ้งมาได้เลยนะคะ แต่ว่าของเขาจะเป็นรุ่นเฉพาะนะคะ เป็นรุ่นชุดแต่งของ Victor นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่อยากได้แบบนี้อยากได้เป็นในเรื่องของตัวอักษร FORD ก็สามารถแจ้งมาได้เลยนะคะสำหรับรุ่นตัวชุดแต่ง Victor นะคะ ที่เป็นกระจังหน้านะคะ ก็จะได้มาในเรื่องของตัวไฟจิ๋ว3 จุดนะคะ แล้วก็จะได้ในเรื่องของตัวโคมไฟนะคะ ที่เป็นไฟหรี่อยู่ตรงนี้นะคะ ที่เป็นแบบ LED นั่นเองนะคะ ก็จะมาแบบนี้ทั้งชุดเลยนะคะ ที่ลูกค้าเห็นที่เป็นกระจังหน้านี้นะคะ ในส่วนของตัวชุด Victor นะคะ ที่มากระจังหน้าแบบนี้แล้วก็ยังให้มาในเรื่องของตัวชุดแต่งนะคะ ที่เป็นกันชนด้านหน้าที่เป็นชุดของ Victor นั่นเอง อันนี้คือต้องซื้อแยกนะคะ ต้องบอกก่อนว่าลูกค้าต้องซื้อแยกระหว่างตัวกระจังหน้าแล้วก็ตัวชุดแต่งนะคะ ต้องราคาเขาจะต่างกันนะคะ ลูกค้าก็ต้องซื้อแยกชิ้นนะคะ ไม่ได้มารวมกับตัวชุดของตัวกันชนหน้านะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกันชนนะคะ ที่เป็นของ Victor ก็ลูกค้าสามารถเล่นสีเป็น two-tone หรือจะเป็นสีดำทั้งชิ้นก็ได้เลยนะคะ แต่รุ่นนี้นะคะก็จะเล่นเป็นแบบ two-tone ที่เป็นชายด้านล่างที่เป็นสีเทานั่นเองนะคะ เป็นสีเทากาไฟนะคะ ในส่วนของตัวไฟหน้าที่เป็นของรุ่นสปอร์ตนะคะ ก็จะเป็นไฟหน้าแบบ multi reflector LED นะคะ ที่เป็นไฟ day มีไฟ daytime running light นะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟส่องกลางวันให้นั่นเองนะคะ เป็นแบบ LED นะคะ ในส่วนของตัวไฟหน้า multi reflector นะตัวนี้นะคะ สามารถ ปรับเปิดปิดแบบอัตโนมัตินะคะ สามารถตั้งแบบเปิดปิดอัตโนมัติได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว ไฟตัดหมอกนะคะลูกค้าก็จะได้เป็นไฟตัดหมอกแบบ LED นั่นเองนะคะ ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกที่ลูกค้าเห็น2ฝั่งนะคะ ลูกค้าจะเห็นว่าฝั่งด้านใดด้านหนึ่งนะคะ อาจจะติดคนละข้าง อันนี้ไฟไม่ได้เสียนะคะ ลูกค้าเราไฟที่ติดอยู่ฝั่งอีกฝั่งด้านหนึ่งนะคะ ที่ติดตัวนี้สังเกตได้ว่าล้อนะคะ หมุนไปทาง ขวานั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่า ล้อหมุนไปทางขวานะไฟตัดหมอกก็จะติดทางด้านขวานั่นเอง แต่ถ้าหมุนมาทางซ้ายนะคะ ไฟตัดหมอกก็จะติดทางด้านซ้ายนะคะ ก็ติดทางด้านใดด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านข้างที่เป็นชุดของตัววิกเตอร์นะคะ ก็จะได้มาเป็นคิ้วล้อนะคะ ที่เป็นคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ ที่เป็นทรงแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของตัว ล้อแม็กนะคะ ถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตนะคะ เดิมๆแล้วจะไม่ได้เป็น ล้อแม็กแบบนี้นะคะ อันนี้ลูกค้าอยากได้ในเรื่องของตัวล้อที่เป็นล้อของ Stormtrak นั่นเองนะคะ เราก็จัดให้นะคะ ที่เป็นเอาจากล้อ Stormtrak นะคะ เอามาใส่ในรุ่นของตัวสปอร์ตนะคะ ที่แบบนี้เลยนะคะ ที่เป็นสีดำนะคะ แล้วก็คลิปสีแดงนะคะ ตัวนี้เป็นล้อขอบ 20 นั่นเองนะคะ และแล้วก็ในส่วนของตัวสปอร์ตนะคะ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเทากาไฟให้นั่นเอง แล้วก็แก้มด้านข้างก็จะเป็นตัวหนังสือสีดำนะคะ แล้วก็เขียนคำว่าเทอร์โบนะคะ ในส่วนของตัวมือจับประตูนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเทากาไฟนะคะ แล้วก็ตัวเบ้ารองมือนะคะ ตัวนี้เราก็ติดตั้งเพิ่มให้กับลูกค้า ในส่วนของตัวฟิล์มนะคะ ตัวนี้ฟิล์มจะอยู่ที่ 60% รอบคันนั่นเอง ติดตั้งเพิ่มในเรื่องของตัวกันสาดให้นะคะ ในส่วนของตัวลายนะคะ ตัวนี้จะเป็นลายเสือนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าชอบเสือลายนี้นะคะ ก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะ ตัวสติกเกอร์นะคะ เรามีในเรื่องของตัวสติกเกอร์ที่ให้ลูกค้าเลือกเยอะมากๆเลยนะคะ หรือลูกค้าอยากจะออกแบบเองก็ออกแบบได้นะคะ สามารถส่งรูปนะคะ แคปรูปมาให้จ๊ะเอ๋ดูนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่กราฟิกนะคะ ที่ทำการตกแต่งได้นะคะ ให้กับลูกค้านะคะ ว่าอยากจะชอบทรงไหนนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวบันไดเหยียบด้านข้างตัวนี้ก็ติดตั้งมาให้แล้วนะคะสำหรับตัวยกสูงทุกรุ่นนะคะ ที่ติดตั้งให้นะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ เราก็ยังใส่ในเรื่องของตัว roll bar นะคะ ลูกค้าจะเห็นว่าตัวนี้จะเป็น roll bar ตัว roll bar ของ Hamer นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นทรงบีกันนะคะ ต้องบอกว่าทรงบีกันเนาะตัว Hamer ถ้าเกิดว่าอยากจะ save ในเรื่องของตัวราคานะคะ ก็สามารถเลือกเป็นในเรื่องของตัว Outlander หรือจะเป็นตัวของ TWI ก็ได้นะคะ มีให้เลือกเยอะเลยนะคะ ในส่วนของรุ่น Hammer นะคะ ที่เป็น roll bar รุ่นนี้นะ เราก็ยังมีไฟเบรกนะคะ ที่อยู่ตรงด้านหลังเพิ่มมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ 1 จุดนั่นเอง อันนี้คือไฟ ติดตั้งเพิ่มนะที่เป็นไฟเบรกดวงที่3นะคะแล้วก็ตรงที่อยู่ตรงท้ายกระบะนะคะก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะเราไม่ได้เปลี่ยนไหนอันไหนเลยนะคะแต่เพิ่มเติมมาก็คือตรง roll bar ให้นั่นเองนะคะแล้วก็ในส่วนของรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของตัวไฟท้ายนะคะที่เป็นแบบ LED นะคะที่เป็น LED นะตัวนี้ก็จะเป็นไฟท้ายแบบนี้นะคะแล้วก็เพิ่มความโดดเด่นให้ในเรื่องของตัวกรอบครอบไฟท้ายให้ด้วยนะคะในส่วนของตัวกันชนท้ายนะสำหรับรุ่นสปอร์ตนะคะมีมาให้ด้วยนะคะอันนี้คือมีมากับตัวรถแล้วนะคะแต่ว่าตัวกันชนเนี่ยของเขาจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนั่นเองนะคะมาพร้อมกับตัวไฟส่องป้ายทะเบียนนะคะแต่ถ้าลูกค้าอยากเปลี่ยนเป็นชุดเหล็กก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะคะแล้วก็ในส่วนของรุ่นสปอร์ตนะคะเราก็ยังมีในเรื่องของตัวกล้องมองหลังนะคะที่ติดตั้งมาแล้วนะคะจากโรงงานเลยอันนี้คือเวลาใส่เกียร์ถอยนะคะอันนี้จะขึ้นจอเลยนะคะแล้วก็ ด้านท้ายกระบะนะคะตัวนี้ก็จะมีคำว่าสปอร์ตให้ด้วยนะคะที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานรุ่นสปอร์ตนะคะจะเป็นแบบฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะคะรุ่นนี้จะเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงนั่นเองมาพร้อมกับพื้นปูกระบะที่เป็น liner ที่เราติดตั้งให้กับลูกค้านั่นเองนะคะแล้วก็จะ พื้นปูกระบะของเรานะคะก็ยังมีในเรื่องของตัวตะขอนะคะแล้วก็มีห่วงเกี่ยวไว้เกี่ยวตะขอด้วยนะคะลูกค้าอันนี้เราติดตั้งมาพร้อมกับตัวกระบะ liner เลยนะคะ สำหรับกรอบครอบกระบะนะคะตัวนี้กรอบครอบกระบะนะคะ ตัวนี้ก็จะติดตั้งทุกรุ่นแล้วนะคะที่เป็นตัว Next Gen นะคะอันนี้คือติดตั้งให้ทั้งหมดเลยนะคะสำหรับรถ Next Gen นั่นเองเดี๋ยวมาดูภายในของตัวสปอร์ตกันบ้างนะคะมาดูในส่วนของตัวด้านหลังนะคะตัวนี้นะคะถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตขึ้นมานะคะจะมีอย่างตัว ฟอร์ดของเราก็จะมีตัวตั้งแต่ตัว Ranger นะคะ Ranger XL Plus XLS นะคะก็คืออันนี้คือเป็น Ranger ที่เป็นตัวเริ่มต้น Standard นะคะแล้วก็กระเถิบเข้ามาเป็นรุ่นย่อยก็คือจะเป็นรุ่นสปอร์ตเลยถ้าเป็นสปอร์ตเนี่ยก็จะได้ในเรื่องของตัวเบาะหนังที่เพิ่มขึ้นนะคะที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวสปอร์ตจะเป็นเบาะหนังที่เป็นเบาะหนังสีดำเดินได้ด้วยสีเทานะคะแล้วก็ในส่วนของตัวลายเบาะนะคะก็จะเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นสปอร์ตนั่นเองนะคะตัวนี้ก็จะเป็นมิตินะคะเป็นตัวแบบนี้นะคะตัวลายเบาะนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะรุ่นสปอร์ตก็จะมีในเรื่องของตัวแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะมาพร้อมกับช่องนะคะ10ช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์นะคะที่มีมาให้ด้วยนะคะทางด้านหลังนั่นเอง เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวด้านหน้ากันบ้างนะคะตัวนี้นะคะก็ด้านหน้านะคะในส่วนของรุ่นสปอร์ตนะคะก็จะมีการปรับขึ้นลงนะคะของตัวเบาะได้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะปรับสูงต่ำอันนี้ปรับด้านหลังนะคะตรงนี้เนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ ของเราก็สามารถปรับระดับได้ 4 ระดับนะคะ ดึงเข้าดึงออกนะคะ แล้วก็ยกขึ้นยกลงนะคะ ได้ 4 ระดับนั่นเอง แล้วก็พวงมาลัยของเราเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ ในส่วนของตัว multifunction ที่พวงมาลัยนะคะ ตัวนี้นะคะ เราก็ยังมีปุ่ม multifunction ที่พวงมาลัยด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีในเรื่องของตัวล็อกความเร็วนะคะ แล้วก็ปรับเสียงเพิ่มเสียงนะคะ แล้วก็สั่งงานด้วยเสียง ฝั่งนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการรับโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ ในเรื่องของตัว กดในเรื่องของถัดไปของเมนูนั่นเอง หน้าจอตรงกลางนะคะ ของเราก็จะอยู่ที่ 8 นิ้วนั่นเองนะคะ ในส่วนของตัวหน้าจอหลังพวงมาลัยโทษทีตรงนี้จะตัวนี้นะคะ หน้าจอหลังพวงมาลัยก็จะอยู่ที่ 8 นิ้วนะคะ ส่วนหน้าจอตรงกลางนะคะ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 10.1 นิ้วนั่นเองนะคะ เป็นหน้าจอแบบสัมผัสนะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อAndroid Auto ได้นะคะ แล้วก็ Apple CarPlay นั่นเอง มาพร้อมกับตัวแท่นชาร์จไร้สายนะคะ ตัวนี้มีแท่นชาร์จไร้สายให้ด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับช่องเสียบสาย USB แล้วก็ Type C ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่แบบโทรศัพท์บางรุ่นอาจจะแบบว่าไม่ได้รองรับในเรื่องของตัวแท่นชาร์จไร้สายนะคะ ก็สามารถใช้สายพ่วงกับตัวช่องเสียบสาย USB ก็ได้นะคะ ลูกค้า ในส่วนของตัวหน้าจอนะคะ ตัวนี้ก็สามารถเล่น Google Map นะคะ แผนที่ขึ้นจอได้เลยนะคะ เวลาเราใช้แผนที่นะคะ Google Map เนี่ยก็จะโชว์ที่หน้าจอ Sync 4A ของเราเลยนะคะ ในส่วนของตัวหน้าจอนะคะ อันนี้คือมีฟังก์ชันที่ใช้งานสามารถเชื่อมต่อกับมือถือนะคะ ได้ด้วยนะ หน้าจอของเรานะคะก็จะมีในเรื่องของการโหลดแอปพลิเคชันของ Ford Pass นะคะ ที่สามารถ sync กับตัวรถ ตัวรถก็ sync กับมือถือนะคะ แล้วก็หา ระบบก็จะทำการจับคู่นะคะ ตัวรถของเรานะคะ ก็คือ แอปพลิเคชัน Ford Pass นะคะ ใช้งานได้เยอะแยะเลยเนาะเดี๋ยวเอกจะพูดคร่าวๆแล้วกันนะคะว่าการใช้งานของตัวแอปพลิเคชัน Ford Pass นะคะ สามารถดูสถานะของตัวรถนะคะ ว่ารถเราอยู่ตำแหน่งไหนนะคะ แล้วก็สามารถนัดหมายการเช็คเข้าเช็คระยะนะคะ แล้วก็นัดหมายล่วงหน้าได้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังสามารถค้นหาในเรื่องของศูนย์บริการทั้งหมดทั่วประเทศนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยู่จังหวัดไหนสามารถค้นที่ตัวแอปพลิเคชันได้เลยนะคะ ว่าศูนย์ไหนที่สามารถใกล้เคียงเรามากที่สุดนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็ยังมีในเรื่องของการบอกสถานะนะคะ ในเรื่องของตัวน้ำมันเครื่องยนต์นะคะ ว่าน้ำมันเครื่องยนต์ของเราตอนนี้คุณภาพอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็สามารถสั่งงานระยะทางไกลสตาร์ทรถยนต์นะคะ แล้วก็ล็อกรถนะคะ ล็อกรถระยะทางไกลด้วย แล้วก็ ปลดล็อกระยะทางไกลด้วยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่แห่งหนไหนของ ประเทศนะคะ อยู่ต่างประเทศก็สามารถสั่งงานสตาร์ทรถระยะทางไกลได้นะคะ แล้วก็สามารถปลดล็อกระยะทางไกลได้ผ่านมือถือนั่นเองนะคะ ระบบนี้นะคะของ Ford ใช้กันทั่วโลกเลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็มาตรฐานความปลอดภัยนะของเรานะคะ ตัวนี้ก็ยังมีในเรื่องของตัว Airbag นะคะ ตัวนี้จะมี Airbag ทั้งหมด 7 ลูกนั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะคะ ตัวนี้ก็มีมาให้ทุกรุ่นเลยนะคะ ระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะคะของ Ford ตัวนี้ถ้าเกิดว่ามีเหตุไม่คาดฝันนะคะ ระบบจะโทรเข้าหา 1669 ให้เองโดยอัตโนมัตินั่นเองนะคะ แล้วก็ตัว พวงมาลัยของเราก็เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านั่นเองนะคะ ระบบความปลอดภัยนะคะ ที่เป็นระบบเบรก ABS EBD ESS ระบบ ROM นะคะ ตัวนี้เป็นระบบมาตรฐานของ Ford มีมาให้ตั้งแต่รุ่นทุกรุ่นเลยนะคะ เกียร์ของเราเป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะคะ ลูกค้า สีมีให้เลือกทั้งหมดนะคะ มี 5 สีนั่นเอง สีดำ สีบรอนซ์เงินนะคะ สีดำ สีบรอนซ์เงิน สีขาวนะคะ แล้วก็สีเทานะคะ แล้วก็สีส้มนะคะ มีให้เลือกทั้งหมด 5 สีนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเจ๊ก็คงขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับลูกค้าใหม่นะคะ ที่เข้ามารับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อยากจะทราบในเรื่องของตัวรายละเอียดตัวรถนะคะ สามารถโทรเข้ามาที่เบอร์ 063 ค่ะ 368 1441 นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยฟอร์ดพระประแดง โชว์รูมรถยนต์ฟอร์ด ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร 02 428 5888